ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้แม่เบิกทรัพย์นาคีค่ะ ขอเบิกโชคเบิกทรัพย์ให้สายบุญสายเอฟซีทุกทุกท่านที่ติดตามมาตลอด ผู้ใดติดตามก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ซื้อตัวใดก็ให้ออกให้ได้เงินได้ทองเด้อ สาธุ ค่ะ บาดนี้สิเปิดเผยความลับพี่น้อง ที่จริงเลขตัวนี้ก็ฝันมาโดนน่ะล่ะ เพียงแต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ทันฟันธง งวดนี้ฝันมาห้าคืน ห้าคืนนะคะ อันฝันวนอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ารอแค่ปู่มาย้ำให้ เบิกทรัพย์บ่เน้นแต่ที่แรก เพราะว่าย้านมันอั้น บัดพอรอรอมาปู่ก็บ่มาย้ำ ก็ฝันอยู่คือเก่า หรือเพิ่นสิย้ำในตัวแล้วเฮาบ่ฮู้ ก็มีแต่ย่ามาให้เลขล่างคือ 23 ตัวเดียวนะคะ ย่ามาซิมใส่หู 23 กับ 28 เป็นตัวเดียวกัน ก็เลย 23 28 แล้วก็ตัวกัน 88 นะคะ
ครับ
แล้วก็มาฝันเสี่ยงเลขตัวนี้ มาฝันว่าปิงจับมือสองตัว ก็สิเป็น 528 ก็ได้ เอฟซีตีเอาเนาะ เบิกทรัพย์ดึงออกทั้งสองตัวค่ะ คิดว่างวดนี้จังได๋ก็มีห้าเนาะค่ะ บาดนี้มันบ่คักใจ ใกล้มื้อแล้ว สิบอกตัวนั้นไปก็บ่แน่ใจ เพราะว่าเลขตัวนี้คือบ่งามแท้ เป็นเลขเก่าของเบิกทรัพย์งวดที่แล้วนะคะ ก็เลยเมื่อคืน โอปอนอนหลับ ไทเฮียนนอนหลับหมดเมื่อคืนนี่ ปู่เพิ่นว่าให้มาเอาผู้เดียวว่าซั่น ไปขอโชคภูมิเจ้าที่คือปู่ดำ ปู่ดำนี่ฝันเห็นเทื่อหนึ่งว่า เพิ่นถือหมากจกขุดถางหญ้าอยู่ข้างบ้าน เพิ่นบ่ให้ฮกเพิ่นว่า บาดนี้เพิ่นได้เฮ็ดฟ้ามืดครึ่งหนึ่งแจ้งครึ่งหนึ่ง เอ้า คือเป็นตาย้านแท้ซั่นเนาะ ขี้ฟ้าไหลมามืดครึ่งหนึ่งมากบ แต่ว่าในความฝันเป็นยามกลางเว็นคือจั่งเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ฟ้าพอมืดมาครึ่งหนึ่ง บาดนี้เพิ่นได้ว่าบ่ให้ฮกข้างบ้าน ก็เลยว่าลูกสิทำความสะอาดให้เด้อ คันมันฮก หญ้ามันขึ้นช่วงนั้นนะ เพิ่นก็เลยบ้านพ่อบ่ได้อยู่นี่เด้ บ้านพ่ออยู่ทางหน้าติดทางว่าซั่น ก็เลยได้ย้ายศาล หันมาเบิ่งเป็นศาลาหลังบักใหญ่บ้านเพิ่นน่ะ ก็เลยได้ย้ายศาล ตั้งแต่ย้ายศาลออกมาถืกซุงวดเนาะค่ะ บาดนี้เมื่อคืน เป็นครั้งแรกที่ไปขอเพิ่นว่า อ้าว ลูกหลานอันสิเลี้ยงชาวบังบดเมืองผีจักห้าพา ถ้าถืกเลขสามตัวตรง ให้มันออก 149 เด้อปู่ ถ้าปู่สิย้ำตัวใดก็ให้ไปนำเข้าฝันว่าซั่น ไปกลางคืนเมื่อคืนนี่ เป็นสีเย็นสันหลังวาบอยู่เมื่อคืน บาดที่นี่เนาะ ก็เลยเสี่ยงธูป เสี่ยงธูปก็บ่ทันได้มักดอกเมื่อคืน ว่าสิตรงกันกับที่ปล่อยมาบ่ ว่าซั่น คันมันตรงก็ให้มันออกตัวที่ปล่อย ถ้าเลขสิออก ปรากฏว่าได้ 109 เมื่อคืนจุดธูปนะ ได้ 109 109 อันนี้คือเลขธูปเนาะ ไปจุดเมื่อคืนเนี่ย อันนี้คือเลขธูปที่จุดเมื่อคืนเนาะค่ะ
109
ก็มาตรงกันคือ 10 กับ 19 นั่นล่ะ มาตรงกัน เอาปล่อยไป 149 กับ 150 เนาะ บาดนี้สิเว้าที่มา 150 เมื่อนั้นจุดธูปบอกปู่พญานาคไปเข้าฝันเดิมนะคะ ฟันธงเหมือนเดิมคือ 23 ไม่เปลี่ยน แล้วก็ 28 แล้วก็ 88 ตัวรองนะคะ ล่างนะคะ ฟันตัวเดิมนะคะ
ครับ ทีนี้ขอดูชุดเน้นหน่อยครับ เบิกทรัพย์
ขวัญใจผู้เฒ่า
ครับ มีชุดเน้นนะฮะ ชุดเน้น เน้นที่สุด
เบิกทรัพย์คัดออกมาคือมั่นใจแล้วนะคะ บนล่างนะคะ
เปิดเผยแล้วนะครับผม นะฮะ
ค่ะ นี่คือชุดที่มั่นใจแล้วนะคะ เพราะว่าบางหันรอแค่เลขบน มาเท่าใดก็ย้ำแต่ตัวนี้ก็ตัวนี้ละค่ะ
ถ้าสามตัวจะ 154
149 ค่ะ คือทะเบียนบ้าน
ไม่ ทะเบียนบ้านที่ว่าอยู่อุบลนะครับผม
154 แต่ว่าไม่ปล่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยออกค่ะ มันจะออกแค่สองตัว คันฝันเห็นบ้านนะ ส่วนมากจะออกแค่สองตัว คือ 15 กับ 54 นะคะ
ครับ
ที่จะออกฝันห้าคืนไหม
ฝันห้าคืนนะครับผม